สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเช็คซ่อมรถพ่วงข้างของคุณยายนะครับ ที่อยู่บ้านท้ายซอย พอดีคุณยายผ่านมาหน้าบ้าน แล้วรถเสีย บอกผมว่าสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติด แล้วพรุ่งนี้ต้องใช้รถไปตลาดไม่มีรถไปตลาดนะครับ เลยให้ผมช่วยเช็คให้ แต่ผมบอกก่อนเลยนะครับ ว่าผมไม่ใช่ช่างนะครับ ผิดถูกประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าดราม่ากันนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องถอดชุดเฟรมหรือชุดสีของตัวรถออกก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำงานสะดวกขึ้น ถอดออกทั้งสองข้างเลยนะครับ ก่อนอื่นพอถอดเสร็จ เริ่มที่เช็คหัวเทียนก่อนเลยนะครับ ถอดหัวเทียนออกมาดูว่าหัวเทียนสกปรกหรือเปล่านะครับ พอถอดออกมาดูแล้วปรากฏว่าหัวเทียนสกปรกมากเลยครับ ขั้นตอนต่อไปให้ถอดน็อตคาบูนะครับน็อตคาบูจะมีอยู่2ตัวนะครับ เป็นเบอร์ 8 ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่แคบอีกอย่างหนึ่งมันเป็นรถพ่วงข้างนะครับน็อตมันอยู่คนละฝั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาครับ ต้องถอดทั้ง2ตัวนะครับ หลักๆเลยเราจะเน้นที่คาบูนะครับ แล้วก็ถอดชิ้นส่วนต่างๆที่มันติดกับคาบูออกให้หมดนะครับ เพื่อแยกคาบูออกมา รุ่นนี้ก็จะมีสายโช้ค สายน้ำมัน สายน้ำทิ้งน้ำมัน แล้วก็เข็มลูกเร่งนะครับ ต่อไปเราจะมาล้างคาบูนะครับ เราก็ใช้น้ำมันที่เราถ่ายออกจากในถังของรถนั่นแหละครับ มาใช้ล้างหัวเทียนก่อนนะครับ น้ำมันตอนที่น้ำมันยังสะอาดสะอาด ล้างหัวเทียนขัดขัดถูถูสักหน่อยนะครับ ส่วนที่ขัดผมก็ใช้เป็นแปรงสีฟันเก่าที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เช็ดเช็ดพอให้แห้งพอดีครับ แล้วก็ไปหาพวกกระดาษทรายมาขัดนะครับ ส่วนกระดาษทรายก็ใช้เบอร์ละเอียดละเอียดหน่อยก็ดีนะครับ แต่ไม่ต้องละเอียดมากเท่าไหร่นะครับ เราจะขัดเพื่อให้หัวที่จุดระเบิดมันขาวและมันใสนะครับ มันก็จะออกมาสะอาดประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ถึงกับใหม่มากนะครับ แต่ก็แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ต่อไปเรามาดูที่ตัวคาบูนะครับ จะมีน็อตหัวแฉกอยู่2ตัวนะครับ แล้วก็ใช้สว่านหรือว่าไขควงก็ได้ครับ ถอดออก แล้วมาดูข้างในกันนะครับว่ามีตะกอนหรือคราบขี้เกลือเยอะไหมนะครับ ผลปรากฏว่าตะกอนกับขี้เกลือเยอะมากนะครับ คงไม่เคยได้แกะล้างเลยนะครับรถคันนี้ ต่อไปเราก็แกะชิ้นส่วนอื่นเลยนะครับ สลักลูกลอยแล้วก็ เข็มลูกลอยหรือว่านมหนูนะครับ เพื่อล้างทำความสะอาดนะครับ ต่อไปเราก็มา เตรียมล้างตัวคาบูข้างในคาบูเลยนะครับ โดยใช้ แปรงสีฟันเก่าที่เรามีขัดขัดถูถูนะครับ คราบตะกอนคราบอะไรล้างออกให้หมดนะครับ ตรงนี้ใช้แปรงขัดออกแล้วไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันเป็นคราบขี้เกลือฝังแน่นนะครับ ผมก็เลยต้องใช้ ปลายไขควงช่วย แคะๆนะครับ แคะเบาๆนะครับ เพื่อให้คราบขี้เกลือหลุดออกมานะครับ แล้วก็ใช้แปรงขัดล้างให้สะอาดนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็นำหัวเป่าลมมาเป่านะครับ เป่าทุกรูที่มีรูนะครับ รูที่น้ำมันมันจะวิ่งหาคาบูนะครับ หรือว่ารูอากาศ รูกรองอากาศอะไร เป่าให้หมดนะครับ ทำส่วนล่างเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะมาทำส่วนข้างบนกันอีกนะครับ อีกอันหนึ่ง ขัดๆถูๆเหมือนเดิมเลยครับ เสร็จแล้วก็เป่าลมนะครับ เป่าทุกรูนะครับ เหมือนที่ผมบอกไว้นะครับ เหมือนที่เราทำกับตัวล่างเมื่อกี้เลยนะครับ เป่าให้สะอาดนะครับ เป่าทุกซอกทุกมุมนะครับ เพื่อไม่ให้มีเศษฝุ่นเศษตะกอนติดอยู่นะครับ ต่อมาเราก็มาล้างชิ้นส่วนด้านในนะครับ เป็นตัวลูกลอย เข็มลูกลอยหรือว่านมหนูนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็เป่าลมให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียม ประกอบกันนะครับ หาชิ้นส่วนมาให้ครบนะครับ แล้วก็เริ่มประกอบกันเลยครับ ในส่วนตรงนี้ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราแกะออกมาเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องดูให้ดีๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราประกอบผิดมันจะส่งผลทำให้ รถเราเร่งไม่ขึ้นและมีน้ำมันไหลย้อน ออกทางสายน้ำทิ้งน้ำมันนะครับ ขั้นตอนนี้หาผ้าแห้งใส่กับ ไขควงนะครับแหย่เข้าไปในรู หัวเทียนนะครับแล้วก็ กดคันสตาร์ทสัก3ครั้งเปล่าๆดูนะครับดูว่ามีน้ำมันท่วมหัวเทียนหรือเปล่านะครับ นำหัวเทียนใส่กลับเข้าไปในช่องจุดระเบิดหัวเทียนนะครับ ต่อไปเรามาล้างขัด หัวเข็มลูกเร่งสักหน่อยนะครับก่อนที่จะประกอบเข้ากับคาบู ขั้นตอนนี้ระวังใส่ เข็มลูกเร่งผิดด้านนะครับต้องดูให้ดีนะครับว่าอยู่ด้านไหนมันจะมีบ่าเล็กกับบ่าใหญ่อยู่นะครับ ถ้าใส่ผิด มันจะเข้าไม่สุดนะครับแต่ถ้าใส่ถูกต้องมันจะเข้าสุดแล้วก็ขันเข้าได้สบายๆครับ ต่อไปก็ประกอบให้ครบทั้งหมดเลยนะครับเหมือนที่เรา ตอนแกะออกมานะครับว่า ใส่อะไรบ้างนะครับตัวไหนติดกับคาบูบ้างนะครับ น็อตยึดคาบู2ตัวขันแค่พอตึงมือนะครับไม่งั้นเกลียวมันจะรูดนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ นำน้ำมันมาเติมได้เลยนะครับทีนี้ เสร็จแล้วก็ปิดฝาถังนะครับเปิดก๊อกน้ำมันให้น้ำมันลงเข้าคาบูก่อนนะครับ และยังไม่ต้องบิดกุญแจนะครับลองสตาร์ท เปล่าๆดูสัก3รอบเพื่อให้น้ำมันมันลงนะครับต่อไปก็บิดกุญแจสตาร์ทดูนะครับ ตอนนี้เครื่องมันเร่งเพราะว่าเราล้างคาบูแล้วน้ำมันมันเดินสะดวกแล้วนะครับทีนี้เราต้องไปปรับตั้งให้เครื่องมันเบาลงนะครับ เอาให้ชัวร์ขั้นตอนนี้ลองปิดและเปิดกุญแจสตาร์ทใหม่อีกทีนะครับ ต่อไปก่อนจะประกอบกับ เราต้องลองเอารถไปวิ่งดูนะครับ ว่ามันมีปัญหาสะดุดสะเดิดอะไรหรือเปล่านะครับ ขับมือเดียวจะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่ามือหนึ่งต้องถือกล้องด้วย อีกอย่างรถมันเป็นพ่วงข้างนะครับ ต้องค่อยๆ ไปครับ มีรถมานะครับ ต้องจอดก่อนนะครับ อันตรายครับ ขับด้วยถือกล้องด้วย ได้ข้อสรุปแล้วครับ สรุปว่าใช้ดีครับ เครื่องวิ่งดีครับ ไม่มีสะดุดครับ ได้เวลาประกอบชุดเฟรมหรือชุดสีของตัวรถกลับคืนสู่สภาพแล้วครับ แต่เผอิญผมสังเกตเห็นแบตรถยายเขาไม่มีไฟนะครับ ผมก็เลยนำไปชาร์จไฟมาให้นะครับ เพื่อที่จะได้ดูสถานะไฟครับ หน้าปัดครับ แต่ในที่นี้แบตมันเก่ามากแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเก็บไฟได้นานแค่ไหน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไฟกันนะครับ ว่าจะมีไฟไหม โอเคครับ ไฟติดครับ ในที่นี้ก่อนสตาร์ทรถ ถ้าแบตเตอรี่ของเราไม่มีไฟ ไฟตรงนี้จะไม่ติดนะครับ แล้วประกอบชุดสีหรือชุดเฟรมกลับคืนสู่สภาพ แล้วรอยายมารับรถในตอนเย็นนะครับ